พี่น้องครับปัญหาของท่านอาจจะใหญ่ก็จริง ให้ท่านคิดถึงปริมาณน้ำในโลก ในโลกนี้ประกอบด้วยน้ำ ประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ หรือถ้าบางคนก็บอกว่าประมาณสามในสี่ของโลกเนี่ยคือน้ำนอกนั้นก็เป็นแผ่นดินนะครับ อิสยาห์สี่สิบข้อที่สิบสองพระองค์ทรงตวงน้ำทั้งหลายด้วยอุ้งมือของพระองค์ หมายถึงว่าน้ำปริมาณมหาศาลเนี่ย พระองค์ตวงด้วยอุ้งมือของพระองค์ ทีนี้ปัญหาของท่านเนี่ยมันจะเล็กน้อยสักเพียงไรใช่ไหม มันใหญ่โตก็จริงสำหรับท่านแต่มันเล็กน้อยเหลือเกินสำหรับพระเจ้าพระองค์แก้ไขมันได้อย่างง่ายดาย หากยังใหญ่ไม่พอให้ท่านคิดถึงท้องฟ้าอันกว้างใหญ่ไพศาลแล้วก็คิดถึงดวงดาวต่างๆบนท้องฟ้าคิดถึงสุริยะจักรวาลเลยออกไปไปถึงกาแล็กซี่ทั้งหลายไปถึงดวงดาวนับล้าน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 ดวงในกาลบัจักรวาลนี้ อิสยาห์ สี่สิบข้อที่สิบสอง พระเจ้าทรงวัดฟ้าสวรรค์ได้ด้วยคืบเดียวโอ้โหพระองค์เจ้าค่ะอันนี้มันล้านล้านปีแสงเลยนะพระองค์บอกพระบิดาบอกพระองค์วัดได้ด้วยคืบเดียว ปัญหาของท่านเล็กเหลือเกินเมื่อเทียบกับพระเจ้าผู้ทรงฤทธิ์พระเจ้าจะแก้ไขปัญหาของท่านได้อย่างง่ายดายอย่างแน่นอน